เกมเสน่หาตอนที่ 17 อยากทำอะไรอยากได้อะไรก็แค่บอกพ่อกับแม่มาตรงๆเราจะได้หาทางช่วยนกไงถ้าลูกขอไม่มีอะไรที่เราทำให้ไม่ได้หรอกเพราะไม่ใช่แค่นกที่อยู่โดยขาดตานนไม่ได้ พ่อกับแม่ก็อยู่โดยขาดนกไม่ได้เหมือนกัน เหมือนชนกเงยหน้ามองพ่อกับแม่เห็นสายตาที่รักและเป็นห่วงตัวเองอย่างมากของทั้งคู่ ก็ร้องไห้โฮ คุณพ่อคุณแม่คะนกขอโทษนะคะที่ทำให้ต้องเป็นทุกข์กันก็เพราะนก ทวัฒน์และวิสาขาถึงกับนิ่งงันไปเพราะลึกๆก็เป็นแผลในใจเรื่องนี้มานาน พอมีลูกแล้วนกถึงได้รู้ว่ารักของพ่อกับแม่มันยิ่งใหญ่แค่ไหน รักลูกมันรักเหมือนว่าเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมันรักมากซะจน อธิบายยังไงก็ไม่หมดทวัฒน์และวิสาขาซาบซึ้งที่ลูกเริ่มจะเข้าใจหัวอกของตัวเอง ที่ผ่านมานกไม่เคยเข้าใจไม่คิดพยายามจะเข้าใจใครคอยสร้างแต่ปัญหาให้พ่อกับแม่ต้องมาสนใจ มาตามแก้ไขนกเป็นลูกที่ไม่ดีเลย วิสาขาน้ำตาไหลปาดน้ำตาแต่ก็ยังสงสารลูกไม่เอาไม่ว่าตัวเองแล้วเหมือนชนกสายหน้านกคิดถึงแต่ตัวเองเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างและที่ต้องเสียทุกอย่างไปก็เพราะตัวเองทวัฒน้ำตาซึม กอดลูกไว้แน่นให้ลูกรู้ว่ายังมีเขา เหมือนชนกบอกทวัฒตอนนี้นกเข้าใจคุณพ่อแล้วค่ะถึงอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปมันก็เปลี่ยนความรักของพ่อไม่ได้ พ่อยังรักนกเหมือนชนกสะอื้นเหมือนที่นกยังรักนน ทวัฒลูกผมปลอบลูกทั้งเห็นใจเข้าใจลูกเหมือนชนกเจ็บถึงพ่อของเขาจะเปลี่ยนไปจนเกลียดนกไปแล้วโคในเขาไม่ได้เกลียดนกเขาก็แค่อยากปกป้องตานนกลัวว่าลูกจะไปทำร้ายจิตใจนนเหมือนที่เขาเคยโดน เหมือนชนกเจ็บขึ้นมาเมื่อนึกถึงความผิดของตัวเอง ถ้านกรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราแล้ว เชื่อแม่อย่ายอมเสียมันไป แต่ในเขาจะยอมให้อภัยนกเหรอคะเหมือนชนกสะอื้น ไม่มีใครตอบคำถามนี้ได้หรอก แม้กระทั่งตัวในเองเพราะนกเองก็ยังไม่เคยขอให้เขาให้อภัย เหมือนชนกสบตาทวัฒเขาแตะที่แก้มลูกสาวสร้างกำลังใจให้ตามประสาคนเป็นพ่อ แค่มีใจจะทำพ่อเชื่อว่าลูกสาวพ่อทำได้ แล้วก็เชื่อด้วยว่าความรักของนกกับนายมันยังไม่หายไปไหนแค่หลงทางอยู่ที่ไหนสักแห่งรอให้นกไปตามกลับมาแล้วจะรออะไรละลูกแม่ทำตัวให้สมกับเป็นเหมือนชนกสุดสตรองของแม่หน่อยกล้าได้กล้าเสียไปเลย ยังไงพ่อกับแม่ก็คอย support อยู่แล้ว ตอนนั้นเองที่ทวัฒแบมือขึ้นมาวิสาขาเห็นอย่างนั้นก็จับมือเหมือนชนกมาวางบนมือทวัฒจำไว้นะนกต่อให้อะไรไม่เป็นอย่างใจก็ขอให้รู้ว่าพ่อกับแม่ยังอยู่ตรงนี้ ไม่มีวันหายไปไหนเพราะความรักและหัวใจของเราทั้งคู่ยังอยู่ตรงนี้ มือของทั้งสามเกาะกุมกันไว้เหมือนชนกยิ้มทั้งน้ำตาทวัฒและวิสาขาทั้งกอดลูบหัวลูบตัวปลอบประโลมลูก เหมือนชนกลับพลังความรักจากพ่อกับแม่มาอย่างเต็มเปี่ยม ทางเข้าบ้านลัคนัยเปิดบ้านต้อนรับทวัฒและวิสาขาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม สวัสดีครับนาวัฒนาวิ ลัคนัยต้องประหลาดใจรอยยิ้มจางลงไป เมื่อเห็นว่ามีใครอีกคนหนึ่งตามมาด้วย ที่ด้านหลังของทั้งคู่เหมือนชนกส่งยิ้มแบบเกรงใจให้ลัคนัย ในมือถือกล่องเก็บความเย็นมาด้วย แต่ลัคนัยไม่ยิ้มตอบ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอครับ ทวัฒทวนข้อตกลง ใช่เย เราตกลงกันแล้วในขอพวกน้ำไม่ให้ลูกไปรบกวนแม่เขา ทวัฒถามเหมือนชนกลูกรบกวนเราไหมคุณแม่เหมือนชนกส่ายหน้า ก็ไม่ค่ะ ทวัฒหันไปเลิกคิ้วให้ลัคนัยที่ทำท่าจะแย้ง วิสาขารีบสำทับต่อทันที ไม่ให้ลัคนัยมีจังหวะ งั้นแม่มารบกวนลูกก็ไม่ถือว่าผิดกติกา จริงมวิสาขายิ้มหวานให้ลัคนัยอย่างเป็นต่อ ลัคนัยทำหน้ายุ่งอย่างรู้ทันว่านาทั้งสองจงใจ แต่ทำอะไรไม่ได้เหมือนชนกรวบรวมความกล้า ฉัน เอานี่มาให้ด้วย เหมือนชนกยื่นกล่องเก็บความเย็นไปตรงหน้าลัคนัย ลัคนัยขมวดคิ้วมองมัน นมแม่น่านกเขาปั๊มเอาไว้ให้ลูกตั้งแต่กลับจากโรงพยาบาลมาเขาก็ปั๊มนมเก็บไว้ตลอดเลย ลัคนัยมองเหมือนชนกอย่างนึกไม่ถึง ฉันก็อยากทำอะไรให้นนท์บ้างนายอนุญาตให้ฉันเข้าไปดูนนท์หน่อยนะ เหมือนชนกบอกอย่างไม่สู้จะมั่นใจ ทั้งยังไม่กล้าสบตาลัคนัย ที่มานี่พวกนาก็ไม่ได้ชวน เขาอยากมาของเขาเองให้แม่เขาเข้าไปดูลูกหน่อยเถอะนะ ลัคนัยสบตาทวัฒสลับกับมองกล่องเก็บความเย็นที่เหมือนชนกยื่นมาอยู่ชั่วอึดใจ ท่ามกลางแววตาลุ้นๆของทั้งทวัฒและวิสาขา และแล้วลัคนัยก็รับกล่องเก็บความเย็นไปจนได้คล้ายเป็นสัญลักษณ์ว่าอนุญาตให้เหมือนชนกเข้าไปสีหน้าเหมือนชนกที่เกรงๆอยู่เริ่มมีรอยยิ้มทวัฒน์และวิสาขาก็ยิ้มให้กันที่แผนขั้นแรกสำเร็จ ห้องเด็กในบ้านลัคนัยวิสาขาอุ้มนนมาหาเหมือนชนกที่นั่งรออยู่กับทวัฒน์มีลัคนัยคอยดูแลอยู่ใกล้ชิดดูซีนนตากับยายพาใครมาหาเหมือนชนกก็ดูตื่นเต้นมองลูกไม่วางตาเหมือนชนกเอานิ้วตัวเองแตะที่นิ้วเล็กๆของลูกทำให้นนหันมามองเธอเหมือนชนกถามวันวิสาขออุ้มนนได้ไหมคะเอาสิจ๊ะวิสาขาทำท่าจะเปลี่ยนให้เหมือนชนกอุ้มนนบ้างแต่ลัคนัยขยับตัวมองอย่างไม่วางใจนักเหมือนชนกบอกลัคนัยฉันจะอุ้มระวังระวัง ลัคนัยเห็นทวัฒน์และวิสาขาอยู่ด้วยทำทีสนับสนุนเหมือนชนกก็ห้ามไม่ได้เหมือนชนกลับลูกมาอุ้มในนาทีแรกความอบอุ่นที่ขาดหายวิ่งแล่นเข้ามาสู่ร่างในทันทีเมื่อได้โอบร่างน้อยๆของนนไว้ในอ้อมแขน หลังจากห่างหายกันมานานนับเดือนนนจำแม่ได้ไหมครับจำได้ไหมเอ่ยเหมือนชนกอดไม่ได้ที่จะหอมแก้มลูกนิ่งนานทวัฒน์วิสาขามองเหมือนชนกที่ได้อุ้มนนสมใจพลอยอบอุ่นใจไปด้วย ลัคนัยมองเหมือนชนกที่อุ้มลูกสีหน้าซาบซึ้งลัคนัยมองอย่างสับสนอยู่ข้างในเหมือนชนกระวังนนมากจนเผลอเกรงแขนอย่างไม่รู้ตัวพอจะค่อยๆขยับแขนนนก็เริ่มร้องน้องนนเป็นอะไรครับโอโอ นนเขาหิวหรือเปล่าเพิ่งจะกินนมไปเมื่อกี้นี้เองครับเหมือนชนกพยายามจะกล่อมนนแต่ท่าทางเก้เก้กังกังและดูลนลนทำอะไรไม่ถูกนนยิ่งร้องดังขึ้น ลัคนัยเข้าไปรับลูกคืนส่งนนมาให้ผมเหมือนชนกที่ยังดูลูกไม่เป็นจำต้องคืนลูกไปให้กับลัคนัยลัคนัยเอาลูกไปโอกล่อมเองเห็นว่าเสียงร้องของนนเบาลงไป เหมือนชนกมองนนที่กลับไปสู่อ้อมกอดของลัคนัยอย่างจ่อยจ่อยห้องอาหารบ้านลัคนัยลัคนัยรินน้ำเพื่อเตรียมเสิร์ฟให้ทวัฒน์กับวิสาขาเหมือนชนกเข้ามาจัดแจงช่วยหยิบแก้วอีกใบมาให้ฉันช่วยนะเหมือนชนกจัดแจงช่วยริน ลักในนิ่งไปมองเหมือนชนกที่จู่ๆมากุลีกุจอช่วยแล้วก็ถามขึ้นไม่ได้พ่อแม่คุณท่านเกลี้ยกล่อมให้คุณมาใช่ไหมเหมือนชนกชะงักไปทำไมนายพูดแบบนี้ก็ที่ผ่านมาผมไม่เห็นว่าคุณ จะเคยต้องการนนเขามาก่อนเหมือนชนกอึกอักบอกอย่างประหม่าแล้วถ้าฉันบอกว่าตอนนี้ฉันต้องการลูกแล้วล่ะลัคนัยอึ้งไปก่อนประชดตลกดีนะเดี๋ยวไม่ต้องการเดี๋ยวต้องการ แล้วพรุ่งนี้คุณจะมาอารมณ์ไหนอีกนายใจร้ายเกินไปแล้วนะนี่ฉันอุตส่าห์รักในสวนใช่ผมใจร้ายแต่นั่นก็เพราะว่าผมแคร์ความรู้สึกลูกเลยอยากจะแน่ใจว่าที่คุณมาเนี่ยเพราะอยากจะเจอนนจริงๆหรือเพราะอะไรกันแน่เหมือนชนกเม้มริมฝีปากเฮิร์ตที่ลัคนัยตั้งข้อสงสัยใส่แบบนี้ตอนนั้นเองทวัชก็เดินเข้ามายายนกขอมาเจอนนเองนะไม่ได้บังคับหรอกนายคงรู้นะว่านะไม่โกหกลัคนัยนิ่งไป เมื่อทวัชเข้ามาพูดยืนยันแทนเหมือนชนกนกเขาคิดถึงนนมากนะหลังจากนายพาลูกไปเขาก็แทบไม่มีกจิตใจจะทำอะไรลัคนัยมองเหมือนชนกยังไม่อยากจะเชื่อเท่าใดนักเหมือนชนกยืนยันด้วยตัวเอง ฉันคิดถึงลูกมากจริงๆนะเหมือนชนกเดินเข้าไปหาลัคนัยขอโอกาสให้ฉันได้ทำหน้าที่แม่ของนนอีกครั้งได้ไหมลัคนัยยังนิ่งคิดไม่เคยคิดมาก่อนว่าเหมือนชนกจะขอกลับมาหาลูกวิสาขาเดินเข้ามาช่วยพูดด้วยอีกคน ในอาจจะยังไม่หายโกรธนกนะเข้าใจนะแต่ในก็ต้องคิดถึงนนให้มากๆมันไม่ดีกว่าเหรอที่นนจะมีทั้งพ่อทั้งแม่ถ้าในยังไม่เชื่อที่นกเขาพูดอย่างน้อยก็ให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเองได้ไหมล่ะ ถือว่านะขอนะเหมือนชนกรอลุ้นคำตอบของลัคนัย อย่าลืมเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่อง M Channel ด้วยนะคะ